ดู นิดนึงนิดนึง
ต้องรอวงบีบก่อนครับ
จะให้มันยิงหลังเล่นได้นะ
ตั้มมองหลังด้วยนะ <laughs> หลังเรานี่ไม่แน่นะเนี่ย ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน9คนสุดท้าย
เอามัน เอามันไป ก็อีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
นั่นไงมันขึ้นมาบนเขาแล้ว
ไปไปไป เดิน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 
ยังละยังละ
น็อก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 ตัวนั้นน็อกแล้ว
ไปไป ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ออกเหรอ
ปล่อยมันเลยขึ้นเขาใหญ่เนี่ยขึ้นเขาใหญ่ขึ้นเขาใหญ่
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบนหัวบนหัวดูบนหัวให้หน่อย
หัว
ดูบนหัวดูบนหัว
โอ้
เจ็บมัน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 หัวเจ็บ
ชกเข้าไป
ชุบขึ้นขวาชุบขึ้นขวา
อยู่
ตามดิครับ
โดดแล้วโดดโดดโดดมันโดดมัน โดดมาข้างหน้าเกมโดดมาข้างหน้า
โดดด้วยกันไปด้วยกัน
สวย
โอเคเจ๋ว
สวยสวย
ดึงด้วยดึงด้วยดึงด้วย ไม่ผมจะลงผมจะลง
ชุบก่อน
ตามเอ้ยโชกลงมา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 เร็ว
นี่ผมจะลงตรงนี้ ลงลงลงอยู่ลง
โชกถอยโชกถอยก่อนโชกถอยก่อนสโมกก่อน โอเคเจ๋ว เอ้าตายวะเฮ้ย4-1 4-1 4-1 ครับโอ้โหไก่แน่นอนว่ะจังหวะนี้4-1แล้ว
ตัวเดียว
เรา4มัน1
เราของเรา
ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน
เราอ่ะ เรียกว่าของเราอ่ะไลวิกเนี่ย <laughs> ไม่ต้องออกแมปอื่นเลย ไลวิกก็พอ
ตรงบ้านชัวร์
บ้านไหนไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นล่ะ
ตรงเนินเลยแหละ
เปิดระเบิดเช็คอ่ะ
ไปไปเดินหน้าเลยไป
ระเบิดเด้อลองระเบิดเด้อ
แทงข้างแทง
พบ
ระเบิดเด้อระเบิดเด้อ
ฮะ
ระเบิดเด้อ
แค่ไหน อ๋อโอเคเดี๋ยว
Enemies ahead!
<laughs> ยิงอะไรเนี่ย ยิงอะไรเนี่ย เดินดิครับ
เห็นไหม
โอ้โห ยังให้มันยิงได้อีกยังให้มันยิงได้อีก
มันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านแจ๋วมันตายวงมันตายวง
มันอยู่ไหนจะลงนี่
ก็เกินไป
สุดยอดครับสุดยอด ไปปิดเบรก โอเค แจ๋วครับสุดยอดครับ ว้าว
อะไรเนี่ย
โอเค
นี่
กี่ไก่แล้วเนี่ยวันเนี้ย
เป็นไม่เก่งครับ จบแล้วผมห้าแล้วผมห้าแล้ว
โอ้เยอะอยู่นะ
โอ้ห้าแล้วเหรอโอ้
ผมสี่แล้วดิ
สุดยอดครับ
จบโควต้าพอดี
เฮ้ย
ไปครับพักผ่อน
เอา เอา ของนี้แล้ว